กระแทกนะ
ข้างเนี้ยออกไม่ได้
ลง ขนาดลงยังติดอ่ะ เป็น 13,600 นี่ครับตรงนี้เป็นเงินสดแล้วก็นี่คือหัวหน้าทีมทั้งทางราชบุรีกาญจนบุรีนะครับ กลุ่มเอนดูโรสดครับวันนี้เราอยู่ที่โรงเรียนบ้านบ่อหวีนะฮะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กด 99 ครับ รวมทีมเอนดูโรครับที่รักในเส้นทาง hard enduro ที่รักในบ่อหวีนะครับ FC Level Up Thailand รวมตัวกันไปทำบุญที่บ่อหวีครับ ระดมเงินบริจาคไปซ่อมเส้นทางที่จะไปบ่อหวีจากฐานห้วยคอกหมู ไปที่บ่อหวีครับ ระยะทางไม่ไกลครับเราจอดที่บ้านบ่อหวีแล้วก็ไปประมาณสัก10 กว่ากิโลเมตรเดี๋ยวไปดูเส้นทางกันว่า ระหว่างทางเส้นทางมันเป็นยังไงครับถึงต้องซ่อมแซม เอาละเจอเวฟปีศาจแล้วช่างเอกจอนชัง ว้ายตัวแรงเว้ย ข้างหน้าประมาณ30 องศาครับเป็นเนินอยู่ ไปแล้วเร่งใส่เนินแล้ว แล้วครับ ช่างเอก เวฟปีศาจ ไปเฉย ไปเฉย เอาแล้วช่างซ่อมเครื่องบินกู 4-5 ปีกว่าจะได้ขี่สักทริปหนึ่ง เลยมาจาก <laughs> กำแพงแสน ช่างซ่อมเครื่องบินโอ้โห อะไรเนี่ยเครื่องแดดครับแดดใส่เสื้อโนวา รถซุปเปอร์คัพไปเฉยเลยครับ ขาครับอาจจะมีสาดน้ำบริเวณนี้กันได้ครับ เอาละความชันได้แล้วความชันได้แล้ว เร่งหน่อยเร่งหน่อย มีร้านค้าร้านหนึ่ง ยังไงครับเนี่ย พี่นี่มันอะไรเนี่ย พันโซ่แล้วพี่ใครมีโซ่แซ่กุญแจมือควักเลยครับพันโซ่แล้วครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย <laughs> ได้ item แล้วดีดใหญ่ เอาขวางลำอยู่สวยแล้วข้างหลังสวยแล้ว ไปไปไป ไปอย่าหยุดอย่าหยุด สบาย นี่พวกล้อ12 นิ้วมาแปลงนะ ขยับไซส์ใหญ่ขึ้นมานิดนึง มันจะไปง่ายเอ้า ลากรถหนีล่องกันไปแล้ว ไม่ต้องถามหาครับ ต้องรอบต่ำๆไป ล้อหลังไม่ฟรีมันจะได้ไม่ตก แต่อย่างเงี้ยยังไงก็ตก เดินแรกก็เหนื่อยแล้ว ตัวจี๊ดครับ MSX ตัวจี๊ด พวกนี้ มาแล้วมาแล้ว มันคอยจะยกล้อแสดงว่าแรงมันเหลือ แรงมันเหลือแรงมันเหลือ ติดเว้ย ช่วงล่างติดต้องเปิดคันเร่งช่วย มีสิทธิ์ลื่นครับ ไปไหนอะ ขึ้นใหม่ เป็นรถทูทีมันต้องใช้รอบสูง น่าล่วงไปแล้วช่างซ่อมเครื่องบิน รถ วิว โอ้ยวิวโคตรสวยอะ โอ้ ยกล้อโชว์ ภาพสวยภาพสวย ลงไปเลยลงไปเลย รถแรงเว้ย
เทลงมาเทลงมาเทลงมา สาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงดลบันดาลให้ฝนอย่าตกเลยนะสาธุสาธุ
ยังไงกันเนี่ยไม่สามัคคีเลย
แต่ผมอยากให้ตกอ่ะมันจะมันกว่านี้
อันนี้ครับทำท่าจะอิ่มกันแล้ว นี่เป็นเส้นทางเอนดูโรเส้นทางหนึ่งที่ เปิดรับนักท่องเที่ยวครับ เสบียง คือนักท่องเที่ยวมาก็ยินดีครับมีอะไรติดไม้ติดมือ ไปฝากหน่อยยินดีต้อนรับครับ ว้ายโดนโนวากินนะมึง โอ้ยสองเนินมันๆตามเนี้ยแฉะๆชื้นๆเนี่ย ถ้าจอดไปสัมผัสยอดหญ้านะทาก แน่นอน โดนทาก ได้กลายเป็นทริปบริจาคเลือด ไหลลงเขาด้วยความเร็ว10 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ลง กำเบรกไว้กำเบรกไว้ อ่ะปล่อย โอ้โหนี่แม่งจะลื่นนะ ไม่ต้องไป
มันต้องขึ้นทีเดียวอ่ะ
ใช่ถ้าลื่นนี่ไม่ต้องไปเลยเหรอ โอ้โห ทำขนาดนี้ โอ้ไม้นี่ล้มขวางทาง
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
นิดเดียวนิดเดียว
นิดเดียว
นิดเดียวจะหมดแรงแล้ว เนี่ย ขนาดลงยังติดอ่ะ เดี๋ยวขากลับ ลายนี้ขึ้นลายขวาโอ้โคตรลึกเลยเนี่ย ครึ่งเอวได้ยันเอวอ่ะ ยังเฟี้ยวยังเฟี้ยวรถสอง เอาเลยคันหนึ่งเหรอ นึกว่าคันสุดท้าย โอ้โห ไม่ได้มาหลายปี นี่ สำคัญคือป้ายในตำนานป้ายบ่อหวีอยู่ตรงนี้ ถึงแล้วบ่อหวี ทำไมเดินกระเพกแบบนั้น
เจ็บขาเข่าบิดค่ะ
เข้าบิดตั้งแต่ทริปเชียงใหม่ต้อมกระชายดำพาเชือด นี่ บ่อหวีเรียนเชิญต้อมกระชายดำมาเที่ยวบ่อหวีครับ ที่เห็นด้านหลังเราคือเทือกเขาตะนาวศรี และลานฮอของตชด137ร้อยตชด137ฐานบ่อหวีนี่ นานๆจะเปิดให้ประชาชนเข้าเยี่ยมชม ก็ต้องมีทริปการกุศล ดีๆ ช่วยสร้างทางอะไรประมาณนี้ก็ไม่ได้มาเที่ยวแบบส่งเดชนี้พอจะมีโอกาสก็อาจจะมีจัดทริปจัดเที่ยวอะไรบ้าง แล้วแต่กิจกรรมของตชดเขาจะจัดแต่ช่วงนี้คือต้องเร่งด่วนหน่อย ซ่อมเส้นทางเพราะดูในคลิป จะรู้เลยว่าเละเทะ โอเคครับวิวสวยๆด้านหลัง นี่วิวสวยๆค่ะน้องข้างหลังสวยมาก